เนี่ยครับว่าวของเราว่าวของเราครับ ไปแล้วครับจะไปแล้ว มาดูกันชักว่าวนะครับ ผู้ชายของเรา ใครชักว่าวไม่เป็นต้องมาดูการชักว่าวนะครับ ตอนนี้ ดูดีๆครับ ว่าวจะขึ้นหรือเปล่าครับว่าวจะขึ้นหรือเปล่า ไปแล้วครับขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับโอ้โห สูงมากสูงมาก สูงมากสูงมากครับ โอ้โห ไปแล้วครับ สูงทีเดียวสูงทีเดียว ติดไฟด้วยนะครับ ตอนกลางคืนจะมีไฟสีเขียว ดูหางครับหางยาวมาก ลอยลอย โห อันนี้ยังไม่สุดนะครับ ยังไม่ถึงจุดสุดยอดนะครับ ต้องปล่อยอีกต้องปล่อยอีก ต้องปล่อยอีกครับนานๆครับ อันนี้ ต้องชักนานๆนิดนึงครับ ถ้าใครชักไม่เป็นนี่ไม่ขึ้นนะครับเนี่ย ว่าวไม่ได้ชักกันง่ายๆนะครับโอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าวจุฬานะครับ พี่น้อง โอ้โห ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวซูมนิดนึงซูมนิดนึง นี่ มีเสียงธนูด้วยครับ ใส่ธนู ซูมกันใกล้ๆซูมกันใกล้ๆดู ตอนนี้บรรยากาศนะครับ บรรยากาศตอนค่ำคืน เรามาเล่นว่าวกันครับมาเล่นว่าวกันที่ ทุ่งนานะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับให้ดูว่าวครับ มองเห็นไหมครับ เห็นหรือยังครับเห็นหรือยังครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู อยู่สูงมาก มีไฟสีเขียวนะครับ ตอนนี้ ยังไม่มืดเท่าไหร่ จะยังไม่เห็นไฟที่ติดอยู่ ตัวว่าวนะครับ แล้วก็มีติดธนูให้มีเสียงด้วยครับ ตอนกลางคืนก็จะดื้อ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  นะครับ ทั้งคืนนะครับดื้อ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 นี่ครับ เขาเรียกการเล่นว่าวครับ ดื้อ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  เป็นจังหวะนะครับ เป็นจังหวะดื้อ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  โอ้โหนะครับ สูงมากนะครับ อันนี้จากพื้นนะครับ จากพื้น จากพื้นจากพื้นจากพื้น จากพื้นบ้านของเรา จากพื้นบ้านของเรา ขึ้นไปนี้ก็โอ้โห สูงมากนะครับ สูงมากอ่ะสูงมาก สูงมากครับ สูงมาก ครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศทุ่งนาทุ่งนา อยู่วัดสะพังทอง ทุ่งนานะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ